นิทานก็มีหลายนิทานดอกพี่น้อง มีกาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพิมของเขี้ยวจำป่าสีต้นสีทนมโนรา เมื่อนี้สิเสนอในเรื่องใด เมื่อนี้ขอเสนอในเรื่องเท้าหัวคอลอ ให้หมอแคนสมรักเป็นพระเอกคือเท้าหัวคอลอไปเอามีดมา เท้าหัวไปเอามีดมาขอสิตัดหัวออก เมื่อนี้เขาสิตัดหัวออกแล้วมากองไว้พี่น้องเบิ้งครับนิทานเท้าหัวคอลอครับให้หมอแคนสมรักเป็นพระเอกครับเอามีดมาสุนิสา
โอ้ยสมมุติเอาไกลดอกสิมาตัดอีหลียังไงดอก
ขันสมมุติมันสิคือ
บ่คือกับลำเลียงอื่นเพียงบ่เอิดบ่อยาก
เอาเลี้ยงไม่ตีขัน โอ้ยบ่ได้เบิ้งดอกขัน สวย
ซอยซอยนกแต่บินกว่าปลายไผ่คันผู้ได้มาของไงให้ซื้อรถ10 ล้อ จังสิกว่าซอย
สอยสอย สอยพี่น้องฟังสอย ผัวไปไต้หวันฝันมาได้สี เมียอยู่ทั้งพี่มีแต่สีบ่ได้ฝัน
เมียเจ้าตีพอ เมียเจ้าแม่นหมอลำต้องมีการสอยพร้อมตัวขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ คุณสาวแมวหมายหมอแค้นเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อ แต่บัดไหนข่อยพ่อตะรุ่นนี่ล่ะรุ่นใหญ่ๆบิ๊กๆนี่ล่ะ รุ่นนี่ล่ะแห้งมัก เรียนไหมเนาะนี่ท่านเนาะเอาเท้ากาลเกตเนาะ เท้ากาลเกตกำลังมาลี่จันเนาะ เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่ผู้จักเต้าเรื่องกาลเกตเดินดงนะพญาท่านโสเลบงแมนเลบงแม่กำท่อนแล้วขึ้นเทียสันนี่แก้วเด็กกับบริโสโตอาจย้อนนั้นแล้วไล่อาจออกไปออกประกาศสมฝ่ายส่วนบนฟังเสียงดังเด้อละเป็นตุ้ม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 ไหลพาไปโคตุ้มตุ้มไหลพาไปโคคิดปึงโตเด้อละเป็นสูงสุดแม่สูงสุดชัวกันไหลสั้นกินเหรียญนักเด้อละเป็นนวลนองมานี่จันโอ้ยพันคาพันคาพันคาเด้อลุงเอ้ย แล้วเด้อแม่จึงรีบเลี้ยงมาเลี้ยงมากะไปบ่บ่บ่นางพี่สูตรโตเด้อละแม่งเบิ่งแล้วแม่ละแม่งเบิ่งแล้วกะแม่งบอลลื่นไหนอาชะไหนเด้อแม่งพากันเด้อละแม่งพากันลองลอยสวนกวาง ในสวนกบนี้จันเคยผ่านมากาลาเกียรติเท้าเกียรติเท้าบักเกอรามดังกันเบ้าซ้ำละเบ้าเบ้าซ้ำนานซ้ำนั้นเลิกเอาตักเตือนนี่เป็นเสียงเด้อแม่นมานี่จันแม่ละแม่นมานี่จับพ่อแน่นอนจำได้ละที่ไปกินนะสมัยกำมัวค่อยอยู่ตับเขานี่ต่อมาต่อมาพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วบ่าเบาเลยไปให้ผู้ป่าป่าหินมาพันกวงกวงเขากับประเทศนะแตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเด้อนวลเอ้ย พาเรือแม่เสียนะเขาเกินเขากับพวกเขาคอยรับดู มานี่มาฟังนิทานเป็นของหวานฝากตอนผู้เฒ่า สมมุติน้ำในท้องเรื่องข้าพเจ้าเองมีน้ำอยู่แล้วว่าท้าวกาลเกต หมอลำสุนิสามีน้ำอยู่แล้วว่านางมาลีจันทร์ หมอแค้นนี่มีน้ำอยู่แล้วคือเสนาอมาตย์ ในเรื่องในละคร เมื่อนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนดึกสงัด ท้าวกาลเกตก็
เที่ยงขึ้นใส่ห้องตัดหาทุ่มนึง
สมมติในนิทาน
เต้เออเอาซะ
ตอนนี้เสนาอมาตย์หนาเวทีนั่งสนมเสนา พากันทยอยทยอยออกไป นั่งเศร้าเมีย เศร้าเมียกับบอเศร้าเมียเสือ แพงเหล่าโทแพงเหล่าแพงเบียร์ในท้องเรื่องนิทาน กินกันยังมือขึ้นเสพงั้นสลองงั้น ตอนนี้พากันเมาเบิดเสนาอมาตย์ของนางมาลีจันทร์ นอนหลับมิดซีรีเบิดสุคน เหลียตะนางมานีจันนอนอยู่ในห้องบัดนี้แม่
ให้คอยนอนติ
แม่นเจ้านอนเอามองนี้มองนี้
เอาปิดพัดลม
มองนี้ละ
สิดูดมันสิดูดคอย
แต่ละปากพะล้มถอดออกให้เนี่ยครับเสนา บัดนี้เท้าก็เลยเกตนี่สีส่วนเสนาสมหลัก คือคู่หูดูโอคู่หู เป็นเซี่ยวกันหรอว่าต่อไป เป็นเซี่ยวกันดิ
เจียวตัวนั้นนี่ท่านเด้อ
ก็เลยส่วนเสนา เสนาเฮ้ย เมื่อนี้เฮ้าว่าสิพาไปเล่นสาวมาลี่จันอยู่ในวังซึ่งเป็นลูกมหาเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน ตัวสิไปรับเฮ้าบ่หมอ
จะไปแบบนั้นเชี่ยวแล้วนะ
จะไปอยู่แม่นบ่
ไปเลยขาหน่อย
แต่ว่าขันไปเฮาสิเดินทางลัดดงพงปานี่ ขันเฮาสิเดินทางโดยเท้าเปล่านี่สมัยตะกี้บ่ท่านมีรองเท้าหรือว่าบ่ท่านมีเกิบใส่ ถ้าเฮาขืนเดินไปนี่ย่ำมือขึ้นเที่ยงขึ้นนี่เฮาบ่เห็นหงเฮาอาจสิเหยียบน้ำบักเล็บแมวก็ได้เสียนะ
มันบ่มีดอกตามบักเล็บแมวทางแต่มันจะเหยียบน้ำบักจับนั่น ฉะนั้นแล้วเฮาต้องไปเอามาขี่เดินทางไปเมืองของนางกาลเกตซะแล้ว นางที่จันทร์ท้าวกาลเกตโอ้ยขอยกาหลงนี่ท่านหรอล่ะมันล่ำหลายเลียง
ผู้ใดสิสวมบทเป็นมา
หมอแค้นโจเราต้องเป็นมาคือที่สุด
เสียหมอแค้นโจอยู่เอิ้น
โจ โจ ยุใส่หลายยาย มันเอาอันนั้นกับโจคือกันตีมันปุญญาบาทสับติน
โจโจโจ
ปุญญาบาทซื้อโจคือกันครับ
เอาเออน่ะดีมาแล้ว
อันนี้เอาโจหน่อยครับโจใหญ่นั่นเอาไว้เบิ้งพี่น้องเฮาก่อน
ข่อยว่าอยุของน้ำพร้อมกันข่อยคือเหอสนอกเพิ่นเอิ้นนะ คนละโจ
โอ้เพิ่นเอิ้นเจ้ามาน่ะนะเจ้าได้ยินว่าโจมเพิ่นเอิ้นเจ้าของติหั่นบ่แม่นเพิ่นเอิ้นพ่อผู้ใหญ่เฮา
เป็นหยังก่อน
เจ้าต้องเป็นม้าติ เออเอาเจ้าเป็นหยังคืออยากเป็นม้า
มันจังค่อยไงครับ
เป็นมาเนี่ย บัดนี้สิขี้มาครับ เอาเป็นมาก็ต้องขี้สมบทสมบาทตัวเจ้าภาพยังใจเขาเต็มเนี่ย เจ้าขี้น้ำข่อยบ่เสียนะ
มันก็ต้องขี่น้ำกันตอนเราจะข่อยย่างผู้เดียวแต่ยังไงล่ะ
เจ้าขึ้นก่อน เจ้าขึ้นก่อน เอาดีๆนะ
เออหัวเสียบร่องหันเนี่ย <laughs> บ่ได้เล่นจักคนเด้อ
จะขี่หลังมันสิหักมาน่ะนะ
ต่างอย่างมึงเอ้ยแต่เป่าแก๊สกับเมื่อยยังไม่ขี้กันอีกอยู่
ให้ดอก20ให้ ขี้คือเขาให้คอยชี้ผู้เดียวเจ้าจะชี้เจ้าจูงเจ้าจูง
เอ๊ มาตัวนี้คือมีใครหำหลายเถอะวะ
ใครหำคอย เอามาผ้ารัดดงพองปลาเนี่ย
อย่าเล่นค่อยมา ออกจากบ้านเนินปานสายดอนแล่นส่วนปูรอนเรียนเปิดผู้ประตันใหม่ไล่ลำต้นปนการปานนิวาสนับปานใดไปกวงสามีวิทย์จากนี่ปะกูนี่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 กุยนี่กูนี่กูนี่กุยกู
เดี๋ยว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 
กูนี่กู
ว่ารับจะไหนจังมีตะหวางสั่น
ก่อนรับจะได้มีตะกุยลีกุยไม่เป็นตะขี้เดียด
เอากระเจ้าตัวเขียนให้ข่อยไม่สินะ
หอดบ้างไปเนี่ย
หอดแล้ว
มาหอดไว้แต่
เอาเลย
ตอนนี้นางมานี่จันกำลังนอนหลับอยู่ในห้องอยู่เท่าก็เลยเกียรติว่าแล้วสิเข้าไปหานางมานี่จันก็นะ นางมานี่จันนอนป่าโตขาวอยู่ฟุ้นฝุ่นอยู่หมอ ขาวครับ
ขาวอยู่แต่ว่าคือเหม็นแท้
มันเหม็นนี่ยัง เหม็นยัง
พูดใหม่สิ
เด็กมากอะธรรมดาละ
ไอ้กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ
เหลวมานี่จันเลยบาดเจ้านอนหลับแล้ว หลับตาเด้อสมมติเจ้าหลับบาดเจ้านอนหลับแล้ว ก็ยังงามอยู่คือ เก่า โอ้ยเกียรติเกษาหอดเก่าหอมกุมจินกันหอมไหลเร่เร่อมอยากเสยส้มขันกัวกลิลิน โอ้ยบอนสอกคอต่อแก้มอยากดังตุยเบิ่งแท่นอ ถือกินคือข่อยบ่
เธอกิน
ถือกินนี่หยัง
บางจังหนึ่งก็คือจังบักท่านเนาเนี่ยล่ะ
แต่ว่ากินคือข้าวขัวใหม่ คือข้าวขัวใหม่นี่แหละ
แม่นบ่
บ่เลยสอดคอต่อแก้มอยากดังตุยเบิ่งแต่น้อ
แต่ว่า ดมเบิ่งจังหนึ่งข่อยว่าคือขี่เป็ดเนี่ยล่ะ
โอ้ยขันนางหูเมื่อพ่อเจ้าสิวาขันสันได อ่อนซ้อนหลายอยากเอาดังลงถุยตั้งแต่แอวนอถึงแก้ม
โอ้ย
บ่ท่านในหูเมีย อดสาเนียมนางนองมองนางคิดไปทัวโอ้ยสิมอบความเป็นผัวย้ำเจ้าหลับจูดจังสีแนวนี้ก็บอกควรได้เสียนะ ขั้นสีลวงนางนองยำนางนอนมิดสิลีสีบ่หูว่าพี่ฝากกองดีไว้น้องมีแห้งทองแต่ผู้เดียวว่าท่านั้นก็เลยปลุกมานี่จันขึ้นมาเกี่ยวจังสีสวงในพระไทยเล่นกำลังภายในมาซอยกันไปสีแพ้มาทาเบเมลามานี่จันเตรียมทาเกศสถาตอดดาบแล้วเกศสถาตอดดาบแล้วขันไหมมังเจ้าพาฟันโอเรโนโอ โอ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  ปลูกนางมานี่จันเนี่ยเสนะ
เดี๋ยวนี้นางมาริจันกำลังนอนหลับ เฮาต้องปลุกนางมาริจันขึ้นมาเกี่ยวแม่นบ่ ขอขอบคุณแฟนเหนือใต้
โอ้ยล่ำก็เป็นตีเดี๋ยวนี้
ไทยอีสานทุกท้องถิ่น ที่เมตตาเหนือพระคุณหล่นฟ้าลานลาวาบ่ลืม
ว้า
แสนเป็นปีป่าปืมจังลองเป่ามาหา ด้วยไทยมาพิงพักขันแต่เน่าว่าเศร้ายัง รักยังฝังใจแน่นแสนสีไก่ก็ยังห่วงบ่ลองเป่าถามทวงลืมแล้วบ่พี่น้องผู้เคยใส่ว่าซอยงาน
โอ้ยหมอลำอักขระ
นนสว่างเปลี่ยนบ้านบ้านบ้านหนองหานทินเคยไปพ้นพี่ใส่หนองคายเที่ยวไปกระไรครั้ง
ยังพ่อสำลันไว้
ยัง
ว่าคุณแต่ก่อนนี่คือก่อนก่อย
อุดมดีอยู่คือเก่าหามึงเอ้ยบลักทองเติม ยังเดี๋ยวห้องถามข้าวแถวเจียงขั้นด้านซ้ายหลายหล่นแต่เที่ยวลำแถวสุรินทร์ทินกำยังจำอยู่บ่ลืมหลงบ้านดงเคียงกิโลศูนย์ดอกอุ่นสวงยังจำได้
โอ้ไปหอดเลย เมืองสร้างใหญ่ เสียงนี้กี่หีเนี่ยตัวนี้
บ้า ขณะนี้เป็นเวลา3 โมงเช้า9 นาฬิกาแล้ว ก่อนเฮาสิ เอากับนางมารีจันทร์เฮาต้องไปกราบทูลเสด็จพ่อซะก่อน
เสด็จพ่อ
แม่น
เอาตัวแสดงเฮาหน่อยเฮาสิไปเอาเสด็จพ่อใจมาแสดงซอย
เฮาต้องออกตามหาเสด็จพ่อซะก่อน
สิไปตามหา
ตอนนี้บ่รู้ว่าเสด็จพ่ออยู่แห่งหนตำบลใด เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่ออยู่ไสน้อขะน้อย ฮะ
พ่อเป็นเสด็จปอยุกุด
อันนั้นหลวงพ่อ
แม่อันนั้นหลวงพ่อ เสด็จพ่อ อยู่ใสเสด็จพ่อ อยู่ทางพุนตี เสด็จพ่อใส่ผ้าสลงไปใส่น้อเสด็จพ่อ
นั่นไหนนางโยหันเดนเสด็จพ่อ
เอ้ย นางกับมานางย้อนขาเนาะเสด็จพ่อเห็นใต้หยังย้อนอกตนอยู่
มักลูกตุ้ม
ข่อยว่าแม่นลูกนกขาบ <laughs> มันขนบ่ท่านโปงเบิด
อันนี้เสด็จพ่อของเขาเตีย
เสด็จพ่อ ลูกสิเดินทางไปกราบท้าวกาลเกตกับกาลเกตสิไปหานางมารีจันทร์ เสด็จพ่อบ่มีจัก20 30 บาทนั่นสิเสด็จพ่อ
พ่อทรงคารถคาเลียกาลเกตเสด็จพ่อ
บ่ส่งคารถคาเลียนี่เสด็จพ่อ
ความสุขตรงนี้แก่เจ้าทะลูกเอ้ย
ขอบพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ถวายบังกะโลเสด็จพ่อ
อายุดีมีแห้งเสด็จพ่อ ตอนนี้เสด็จพ่อเข้าไปอยู่ใส่ยังโมหูเลย เสด็จพ่อ
เอา
เสด็จพ่อมาอักลี่อยู่นี่นี่เอง มาหากินหมากไม้หมากไหลน้ำ ลิงน้ำคาเนี่ยสิเสด็จพ่อ
ว่าแมนลิง
คนมาแม่น
มีเรื่องไหนขัดของมองใจให้เจ้าว่ามีเรื่องไหนล่ะนะเซินเว่าก้าวแถลงกับพี่น้อง เสด็จพ่อ ถวายบังกลาเทศพะยะค่ะ
<laughs> บางคมบางคม
ดวงเพศไทยออกเทียมมัน มาสมดวงวิญญาณแทนเรื่องประกาศสื่อ10 นิ้วขอประนมมือของพระคุณแผ่นเหนือไต หวังน้อมหน่วยมโน
จะเหลียวมาแนมได้ข่อยบ่ได้น้ำก่อนน้ำเจ้า
แต่ว่าลูกผังบอกโกเพียงตะกัวตัวสนิมบอกคือพิมพ์นอนหนุนอุ่นซ้ำบอกงำลำ
วาดมาปวดแต่ลีลา
บ่สมเป็นตัวนำเพียงแต่มาเสนอเรื่องแนวแต่เสียงบ่มีของ กายอยากเทียมหงทองถึงสิมองกะบ่เทแนวท้องเกขามบ่มี มาเจอกันแล้วเถื่อนี้น้องพี่ให้ลองถามรูปบ่งามนำบ่สมพ่อแม่ผมบ่ลงปัน พ่อแม่ปันให้แต่พ่อเพียงนี้ขอแต่ดวงนาลีขานั่งน้องอย่ามองผ่าน
ลูกครอบนะ
คุณยายเอ๋ยนี่ละตัวของหลานพ่อพญาตัวขาน้อย อย่าลืมข่อยผู้โอลำโอ้ยเด่นนอโอ้ยโอ้ย นี่นอ ขอบคุณครับ
เสด็จพอ
เสด็จพอเมาเงินสักกันเสด็จพอ
สันนอกว่า
เมาเงินน้ำเสด็จปูของเฮาสักวันปะยะค่ะ
ได้แต่พอพญาที่เสด็จพอตัวข่อยกระล่ำจนเอ็นข้อพึ่งดังปึง
มื่อนี้เอามาหากินฝืดแต่เสด็จพี่
แห่งมากไกลแห่งหากินฝืดแต่เฮาก็ได้
เมื่ออยู่ประไทยคือสิบ่ฝืดดอกเสด็จพี่ ตอนนี้เสด็จพอเฮาตื่นแล้ว เพื่อนสิพ่อว่าอย่างเฮาตีเสียนะ
บ่ว่าดอก
แม่นบ่
แม่นเพราะว่านางมาริจันนี่เสนาอำมาตย์เพิ่นรับเบิดแล้ว
ขออนุญาตเด้อเสด็จพอ เอาเร็วๆเพิ่นเขียวเตยแล้วเสียนะ
เจ้ารับอยู่มาริจันเหมือนตาหาสาแตกหยัง
แล้วว่าเท่านั้นมานีจันก็เลยตื่นย่ำกลางคืนแสงเทียนพ่อเล่มลีแสงเทียนพ่อเล่มลีเสียนพี่แน่บ่นอพอที่เหลียวไปพ่อพระกายนางเริ่มเห็นอ่อนกำมาเทพแปงสอนมองตากันได้แต่อิงตากระดังยังบ่เป็น มานีจันเอ้ยพี่เหลียวเห็นชมล่างดึงพระนางยังบ่อยู่พี่บังตาบังหูมาเห็นยอดซอฟ้ามาแท้ตั้งแต่เว้นว่าพี่เป็นคนบ้าตามใจไอ้ายบ่เครียดบ่รังเกียจอีน้องขนางลาต่อเมตกา ว่ามานี่จันสีขากาลาเกตกะยอมตาย ขั้นสีใหม่เอาเงินพี่กะยินขั้นดีสื่อมาแล้วมือขวาหนาวดึงพลังมาเทียมมาเทียม พาน เอาเสียนะ
เอามันก็มีหลายมือมันกอดคอยเธอเดี๋ยวนี้
ยังแง่คอยยังแง่คอยอันนี้มานี่จันผู้สาวคอย
ไผเป็นพระเอกกันแท้
คอยนี่แหละเจ้ามีหัวจิตหัวใจน้ำโมยุติเสียนะ
มีหอดหัวโค้ย
มาแล้วมือขวาดาวดึงพนางมาเทียมมาเทียม พาม กาลเกตเลยเอากล้วยตุลาน
เดี๋ยวสงสัย กล้วยอะไรนะ กล้วยตุ้นหลานเหรอ
กล้วยตุลาน
มันแปลว่ากล้วยอะไร
เอาเธอไม่รู้จักเหรอสุนิสา
มันเหมือนกันกับกล้วยน้ำว้าไหม
เอาเธอไม่รู้จักจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอาถ้ารู้แล้วจะถามหาสแตกอะไร
มานี่เด็กชายสมรักเด็กชายสมรักอย่ามาทางนี้หมอแคน
มันเหมือนกล้วย
เด็กชายโจอย่าไปนิดนึง
มันเหมือนกล้วยไข่ไหม
ไม่ใช่กล้วยไข่ก็ไม่ใช่
กล้วยตานีเหรอ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวก็ไม่ใช่
กล้วยอีอองเหรอ
ไม่ใช่กล้วยคุณอองนะ
เอา
เจ้าไม่รู้จักกล้วยตุลานจริงๆเราสุนิสาทำไมเธอถึงปึกจัง เธอปึกขนาดนี้ทำไมไม่ถามเด็กชายสมรักล่ะว่ากล้วยตุลานคืออะไรล่ะ
อะไรก่อ
เด็กหญิงสุนิสาไม่รู้
พวกเธอนี่จะพานี้ปึกกระหลืนเทือนทึกอย่างนี้
ก็เลยถามพระเอกหมอลำเก่านี่แหละ
ไปโรงเรียนไม่รู้จักเข้าเรียน
ก็เข้าอยู่
ไปหาเล่นแต่ดีดยางดีดลูกแก้ว
มากเนาะ
กล้วยตุลานเหรอ
ใช่ มันคืออะไรบอกอีพ่ออีแม่ผู้นั่งฟังหมอลำไป
ตามที่จริงแล้วค่อยก็รู้จักอยู่หรอกแต่ว่าค่อยไม่กล้าพูดเพราะว่าเราลำในวัดในวาโอ้ยขี้กาก
ในวัดก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อเพิ่นนอนแล้ว
เดี๋ยวอยากอายคุณพ่อคุณแม่เฮามานั่งฟังลำ
โอ้ยจะมาอายทำไมล่ะพูดไปเลย
พูดได้อยู่เหรอแม่
พูดได้เลยคุณแม่อนุญาตแล้ว
แม่อนุญาตบ่แม่
พูดเลยมันจะไม่แล้วง่ายพูดเลย
กล้วยตุลานนะ
พูดเลย ไม่ใช่บอกพี่บอกน้องไปเลย
โอ้ยค่อยไม่กล้าพูดหรอก
โอ้ยอยากอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยากอืออืออะอะพูดไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่โอ้ยคอยคอยกล้วยตุลานเนี่ยคือคอย
เหรอกล้วยตลาดคือโคยเหรอ
ไผแน่จ้ะสุคนบ่จ้ะ ป้าด
ขอบคุณครับนักเรียนดูกระดานอย่าดู
หิงโค ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ เจ้าภาพด้วยเนาะเพิ่นมิตรภูรอๆจบๆงามๆ
งามๆรอ
ขอบคุณได้อายเด้อโอ้นี่แหละผู้สิได้100 ล้านมีเหรอเด้นี่แม่
แม่นเพราะว่าเพิ่น
เออนี่แหละแล้วสิได้100
แม่น
ล้าน
เดี๋ยวนี้เงินเจ้าภาพเฮานี่เพิ่นเตรียมไว้เป็นกระตักกระตักครับ ประมาณ เดี๋ยวนี้เราแหลกใบลอยมาแล้ว40,000ครับแจกบ่ท่านเบิดเด้ครับเดี๋ยวนี้เขาก็แจกแม่นเหลืออยู่30,000กว่าใหญ่เราที่แจกเขาเบ
พี่ อุ้ยิล่ำสนะ
ด อันอยู่ข้ออยู่แขนเราก็สิเบาขึ้นเมียเราก็สิแจกเขา
เจ้าคือว่าใส่คือเล่าเนี่ยเจ้าคือใส่สีนี่เนี่ยโยข้อมันคือกันเนี่ยแต่ว่าคนละสี
ข่อยมันคนถูกคนยากมานี่จานเอ้ยข่อยบ่มีเงินมีคำขั้นสั่นข่อยเสียมาหาลองหาลำดือ ได้อยู่ได้กินกะย้อนพี่ย้อนน้องนี่ล่ะ
เออ
พูดจักไปกล้วยตุลานนั่น
จ้าได้
มันคืออะไรนะกล้วยตุลาน
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
เหรอ เอากล้วยตุลานคือควยเหรอ อ๋อก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ยชาวเว้าไทยถอปวดกกลิ้น
กาลเกตเลยเอากล้วยตุลาน ให้อมไว้อยู่อย่างคืน
โอ้ยก็รับภาษาเล่าไปโลดเนี่ยฮึ
ลำไทย กาลเกตเลยเอากล้วยตุลานให้อมไว้อยู่ยังคืนอยู่ยังคืน ห่มผ้าก่อนพี่น้องสิเห็นอย่างไรคน
บังเพิ่นไว้เนี่ยโอ้ยการแสดงแห่งกล้องแห่งโทรทัศน์หลายมั่วเจ้ากะจะเล่นเปิดเผยหลายบังเพิ่นไว้จักน้อย โปกไว้เฮ็ดหยัง
กาลเกตเลี้ยวกล้วยตุลาน
ข่อยน้ำแน่
ให้อมไว้ อยู่ยังคืนอยู่ยังคืนหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีมามีเหตุธนากามีเหตุตะกะจังมาคนสีกาโอ๊ย
จีกัน โอ้ย
แม่นหมดเขามาหยัง
โอ้ยมาอย่างทางนี่ซะเด้
มันบ่เห็นหู
ข่อยก็ว่ามาโยแหลมแหลมแท่งขาข่อย
ผิดสูตรได้ปะ
ค่อยหน่อยปันค่อยลิงแต่หมอลำบ่ใจ
กาลเกตเลยเอากล้วยตุลานให้อมไว้อยู่ยังคืนอยู่ยังคืนหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีหกทีเจ็ดทีแปดทีมามีแหงแทนอกามีแหงนั่นตัวกาจังว่าคน ไปน้อย ลัน นา จบครับนิทานท้าวกาลเกตเลยได้กับนางมาลีจันทร์
ได้ลูกได้เต่าทำกัน12คนเสด็จแม่
เลี้ยงบ่ไหวก็เลยเอาไป
เลี้ยงบ่ไหวเลยเอาไปโผดปล่อยปลาก็เลยกลายเป็นนิทาน
กลายเป็นนิทาน
นาง12ปี70พี่น้องจังค่อยฟังให้หมอลำไปทองกรซะก่อนครับ